นักสะสม คนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องขายเหรียญ ชาแนล ไลฟ์นี้ก็จะมาขายเหรียญ เหรียญสามเหรียญในไลฟ์นี้ ไม่ใช่เหรียญธรรมดา เป็นเหรียญแปลก ทางช่องของเราก็จะนำมาไลฟ์สด แบ่งปันขายให้กับท่านผู้ชม ให้กับ FC ให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่ ให้กับคนชอบเหรียญที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรามาโดยตลอด ไลฟ์นี้ถ้าต้องการอยากจะขอแบ่งปันเหรียญสามเหรียญในไลฟ์นี้ ทางช่องของเราก็ยินดีนะครับ ไลฟ์นี้เราจะไม่ใช้เวลามากนะครับ เราจะไลฟ์สั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ เกี่ยวกับเหรียญที่จะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ เหรียญแรก เหรียญแรกจะให้ดูเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญวัดเอียงนะครับ หลายๆ ช่องเขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระเศียรเอียง แต่ถ้าเหรียญพระเศียรเอียงเขาจะให้ดูแบบนี้นะครับ จับกลุ่มวัดตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนไปแบบนี้ พระบรมรูปเอียงแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรเอียงนะครับ ถ้าจับแบบนี้นะครับ จับแบบพระบรมรูปตรงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็หมุนไปแบบนี้ ทางช่องของเราเรียกว่าวัดเอียงนะครับ แบบนี้นะครับ ในวงการนักสะสม เขายังไม่ทันนิยมกัน แต่ทางช่องเราก็จะนำมาแบ่งปันนะครับ นำมาแบ่งปันให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ก็ ตกลงกันทางไลน์นะครับ ตกลงกันทางไลน์ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ถ้ามีความสนใจนะครับ สวัสดีครับ หนึ่งท่านนะครับ ที่อยู่ในไลฟ์ตอนนี้ เข้ามาดูเหรียญแปลก ทางช่องของเรานำมาแบ่งปันครับ ก็มาดูเหรียญที่สองเลยนะครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เช่นกันนะครับ ก็เป็นเหรียญวัดเอียงเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญวัดเอียงเหมือนกัน เรียกว่าวัดเอียงก็ได้ เรียกว่าพระเศียรเอียงก็ได้นะครับ แต่ทางช่องของเราจับในลักษณะแบบนี้หมุนไปเราก็เห็นวัดเอียง อย่างนี้เราก็จะเรียกว่าวัดเอียงนะครับ แบบนี้ ใครสนใจนะครับ ก็ทักทายเข้ามา ติดต่อซื้อขายทางไลน์นะครับ สองเหรียญได้ดูไปแล้ว เป็นลักษณะเดียวกัน เป็นพระเศียรเอียงหรือว่าวัดเอียงนะครับ มาดูเหรียญที่สามนะครับ เหรียญสุดท้ายในไลฟ์นี้นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่เหรียญวัดเอียง ไม่ใช่เหรียญพระเศียรเอียง แต่เป็นเหรียญแปลกเหมือนกัน แปลกแบบไหนก็ไปดูนะครับ แปลกแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือคำว่าภูมิพลอดุลยเดชไม่มี ตัวหนังสือคำว่ารัชกาลที่ 9 เลข 9 ก็ไม่มีนะครับ แบบนี้ทางช่องของเราก็เรียกว่าเหรียญปั๊มตัวหนังสือไม่ติดนะครับ ปั๊มตัวเลขไม่ติด แบบนี้ใครมีก็ แบบนี้ใครมีก็อย่าคิดว่าเป็นเหรียญที่โดนเจียนะครับ แบบนี้ไม่ใช่เหรียญโดนเจียแน่นอนนะครับ ถ้าพิสูจน์ก็คือถ้าใครมีก็พิสูจน์ เอาเครื่องดิจิตอลนะครับมาชั่งดูนะครับ เหรียญปกติทั่วไปมีคำว่าภูมิพล มีคำว่ารัชกาลที่ 9 น้ำหนักจะอยู่ที่ 3.00 นะครับ เหรียญนี้ ตัวหนังสือไม่มี ตัวเลขไม่มี น้ำหนักก็อยู่ที่ 3.00 เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเหรียญนี้เราก็มาแบ่งปันนะครับ ทั้งสามเหรียญนี้เราก็มาแบ่งปันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก วัดเอียงแบบนี้ รุ่นใหม่ พระเศียรใหญ่วัดเอียงแบบนี้ แล้วก็เหรียญปั๊มตัวเลขไม่ติด ตัวหนังสือไม่ติดแบบนี้นะครับ สามเหรียญนี้เราจะมาขายให้กับท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ในราคาเหรียญละ 100 บาทนะครับ ในราคาเหรียญละ 100 บาท สนใจนะครับ สนใจก็ติดต่อทางไลน์นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 063 712 5266 นะครับ 712 5266 นะครับ นี่คือเบอร์ไลน์ ย้ำ 063 712 5266 สำหรับไลฟ์นี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ